อืม ดีดี เมื่อยจริงๆเลย โอ้ เนี่ย คุณเชียง
อืม
ทำไมหัวมันต่ำจังเลย
ถามไหมอ่ะ
ต่ำดิ พอพอพอ
เออเป็นไงมั่ง
ก็ไม่เป็นไรหรอกคุณเชียงก็อยากจะหายเร็วๆนี่แหละ
แต่กูเบื่อมากเลยเนี่ย
เบื่อใช่ไหม
เวลาพยาบาลมาให้ยามึงเนี่ยเขาถามทุกทีเลยคนไหนคนป่วยคะ รูปร่างกูเหมือนคนป่วยมาก
ก็อย่าไปคิดแบบนั้นสิ
โอ้
แล้วก็อาจจะเป็นมารยาทของคุณหมอนะ
รู้ความจริง ว่าราชันเป็นคนดี เลยมาไถ่โทษวันนี้ทำกับข้าวมาให้
เนาะ
ไม่รู้ถูกห้องหรือเปล่า
ครับ สวัสดีครับ
เครื่องปรุงมาด้วย
ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ย คุณเชียง
โห
มาถูกห้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดิน เดินไปรับได้เดินกลับไม่ได้นะมึงนะ
เออ
ปวดหัวเลยเจอคนอย่างเงี้ย
ลองเรียกดูก่อนดีกว่า ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าในห้องเนี่ยมีคนป่วยที่ชื่อว่าราชันหรือเปล่าคะ
มีครับ
แล้วไม่ทราบว่าในห้องเนี่ยมีอยู่กันกี่คนล่ะจ๊ะ
อ๋ออยู่คนไข้คนหนึ่งคนป่วยคนหนึ่งคนเจ็บคนหนึ่งคนเฝ้าคนป่วยคนหนึ่งครับ
คุณเชียง ทำไมมันมีเยอะแยะจังเลย
ดีกูไม่นับคนโดนฟันด้วย
อ๋อ พอแล้ว
คือว่าฉันนำอาหารมาให้นะจ๊ะ
อ๋อถึงเวลาให้อาหารแล้วล่ะครับ
คนคุณเชียงคน
คนเหรอ
ใช่จ้ะขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับแต่อย่าเอามือแหย่เข้ามาในกรงนะ
คุณเชียง
ใช่คนไหมเนี่ย
นะ
คน
เออ ลง นั่งดีๆที่มีคนมาหา
ขอเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ
เข้ามาเลยครับ
เปิดประตูให้หน่อยสิ ขอบใจมากนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะไม่ทราบว่าคนไหนคนป่วยนะจ๊ะ
แล้ว กูใส่ชุดคนป่วยอยู่เปล่าเนี่ย ดีที่เรียกกูเหมือนว่ะ
โทษครับ
ราชัน
ครับผมราชันครับ
คือว่าจะทำอาหารมาให้นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
อ๋อ ผมก็เพิ่งจะได้รับบาดเจ็บมาเองนี่แหละครับ ถามว่าอาการดีขึ้นหรือยัง ก็ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่หรอกครับ แต่คุณทำกับข้าวมาให้ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังอยู่ในการดูแล ของคุณหมอไม่ว่าจะกินหรือว่าจะทานอะไรไม่ว่าจะเป็นยาหรือกับข้าวกับปลาเนี่ยก็คงตามที่คุณหมอท่านสั่งแหละครับผมไม่กล้ากินอาหารนอกเลย ถ้ายังไงอาหารจานนี้เนี่ยผมคงต้อง ขอปฏิเสธแล้วกันนะครับ
เออ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เขาให้มึงก็รับไปก่อนเป็นน้ำใจเขาเดี๋ยวเขาจะเสียน้ำใจอ่ะมึงไม่กินเดี๋ยวมึงให้กูกินก็ได้
รับไว้เถอะนะ
เอาแบบนั้นเนี่ย
ฉันอุตส่าห์ทำมาให้ถ้าเธอไม่ทานฉันเสียน้ำใจแย่เลยนะจ๊ะ นิดนึงนะ
เอาได้ครับ ถ้าหากว่าคุณตั้งใจมาให้แล้วผมก็คงไม่กล้าปฏิเสธแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวผมรับไว้แล้วกันครับ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ก่อนคือว่าการทานอาหารในครั้งนี้ ฉันต้องป้อนเธอด้วยนะ คือว่า มันเป็นเคล็ดลับนะจ๊ะถ้าฉันป้อนเธอนะพรุ่งนี้เธอหายเลยล่ะ
นะครับ
จริงสิจ๊ะ นะ
มีเคล็ดลับแบบนี้ด้วย
ใช่
วิเศษจังเลยนะ
นะให้ฉันป้อนนะ
กินยังไงล่ะทีเนี้ย อ๋อ คุณครับ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองแล้วคุณจะมาป้อนข้าวผมแบบนี้คุณก็เป็นสาวแล้วผมก็เป็นหนุ่ม คุณมาป้อนข้าวมองตากันแบบนี้ก็เขินแย่เลยสิครับคุณ ถ้ายังไงน่ะ ถ้าคุณอยากจะป้อน ก็รบกวนคุณหลับตาป้อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะหลับตารับเองเนาะ
คนป้อนก็หลับตาป้อน คนรับก็หลับตารับจะได้กรอกหูกันมั่งไง
ให้ฉันหลับตาป้อนเหรอจ๊ะ
ครับ
ก็ได้จ้ะ ต้องการแบบนั้นก็ได้ งั้นหลับตานะ
หลับตาครับ ดีมากครับ
ทานเลยจ้ะอร่อยนะตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
อะไรนะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะอร่อยไหม
อืม เป็นไง
เค็ม
คุณครับ
ว่าไงจ๊ะ
คือว่า รสชาติต้มยำใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะต้มยำ
มันจืดมากเลยครับคุณ เหมือนเป็นน้ำใสๆธรรมดาที่ มีเนื้อไก่แล้วก็มีเห็ดเนี่ย มันไร้ซึ่งรสชาตินะครับ
จืดไปเหรอจ๊ะอ๋ออันนี้ฉันเอาเครื่องปรุงมาให้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ ดีไหมครับดี
จ้ะ
ต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยว
เธอจะเติมอะไรเติมได้เลยนะจ๊ะ
เออข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
เติมได้ฉันใส่น้ำมาเยอะเห็นไหม
มีน้ำปลาไหมครับ
น้ำปลา น้ำปลาไม่มีอะจ้ะน้ำส้มก่อนได้ไหม
โอเคเลย
ตักได้เลยจ้ะต้องการขนาดไหนใส่มาเลย
ได้เลยครับ
หญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
น้ำตาล ไม่เอา พริกครับ
อ๋อจ้ะ
ส้ม อืม
เป็นคนทานรสขัดนะเนี่ย อ่ะ งั้นฉันจะป้อนแล้วนะ อ่ะพอไหมจ๊ะ
พอครับพอ
อ่า
เดี๋ยวทำไมไม่ตักเนื้อไก่อะไรด้วยสงสารครับ
แป๊บนึงนะ
นี่อ่ะคุณตักมา
อ่ะ
ผมหยิบเห็นแล้ว
โอ้โหให้เลอะมือด้วย อันนี้จ้ะ นี่ไม่ใช่น้ำซุปเลยเนี่ยน้ำส้ม นะจ๊ะ ทานเยอะๆนะ
เอามา
แป๊บนึงนะจ๊ะ อร่อยไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
ไปไหนวะ ไล่เขาออกไปจะไป ไล่เขาออกไปเลยไป โอ้โห โดนซวยแท้ๆเลยกูเนี่ย
มาแล้วจ้า
เฮ้ย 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 รับแทนเลย
ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
โดนสวยแทนเลย เออ เออเออ
เอาซีดีให้เขากลับไปดูบ้านด้วย เอาเรื่องเนี้ย
ทานอีกไหม อีกคำหนึ่งนะ
ครับเดี๋ยวขออีกสักคำหนึ่งแล้วกันนะครับ
จ้ะ อ่า
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยทานพริกด้วยเหรอ
<laughs> ชอบ เราคนร้อนแรงไง
อาจ้ะจ้ะ
ใช่อากาศมันหนาวอะ
ทานมากๆนะ
ปรับสมดุลในร่างกายให้มัน
คุณผู้หญิงครับเวลาทำกับข้าวไม่หั่นเหินพริกอะไรมั่งเลยเหรอ กับข้าวบ้าบอเลยพริกมาเป็นเม็ดเลย
คือว่าฉันเพิ่งหัดทำนะจ๊ะขอโทษด้วยนะ
ครับผมข้าวหลังถ้าหัดทำก็จ้างคนอื่นเขาทำก่อนก็ได้
เอาจะทานไหม
ครับทานครับหลับตาครับ
อาจ้า
ไปเลย
ทานเลยค่ะ
โอ้โถพริกลวกแล้ว
ไม่ต้องเลย
อะไร
กูก็ทำหน้าที่กูอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาทำแบบนี้กูหรอก มึงนี่ตัวปัญหาจริงๆ
อ้าว นี่ ทำอะไรกันเนี่ย
เจ็บแผลเจ็บแผล
อุ้ยนี่
ไม่กินไม่กิน
อย่าเล่นกันแบบนี้สิจ้า อ่ะอีกคำหนึ่งนะ
มีขยักขย่อนหน่อยเม็ด
เออกินไปเลย
อ่ะ
อืม
อร่อยไหม
เล่นไม่ออกจริงเลย โอ้ย โอ้โห ไอ้นัท มึงเล่นแทน มึงไปไหน โอ้ย นี่มัน มีเครื่องปรุงมาด้วยมึงคิดดู
อร่อยไหมจ๊ะ
อะไรครับ
นี่เพื่อนเธอเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไปเข้าห้องน้ำนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย อร่อยมากเลยครับคุณ นี่ขนาดคุณเพิ่งทำนะครับเนี่ย
จริงเหรอ
ใจไหมแล้วมั้งกูเนี่ย
ขออีกสักคำหนึ่งดีกว่า
เฮ้ย พอแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะว่าเอา
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยววันหลังฉันทำมาให้ทานใหม่ก็ได้
ครับวันหลังเอาเครื่องปรุงมาให้
วันหลังไม่ต้องมาแล้วครับ แล้วก็ออกมันคงไม่เป็นอะไรมากแล้วหรอก
ขอบคุณมากเลยครับคุณ ฝีมือคุณนี่ใช้ได้เลยครับ เหงื่อตกเลยเป็นไรอะร้อน ขอบคุณมากเลยครับนี่ขนาดคุณเพิ่งทำครั้งแรกนะครับเนี่ยถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยฝีมือคุณต้องสุดยอดแน่ๆเลย
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
คุณต้องการอะไรเนี่ยคุณเชียง แล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับนี่คุณมีน้ำใจมากเลยนะครับ
มึงถามเขาสิ
อ๋อ คือว่าฉัน
แล้วเพื่อเจอข้างนอกก็จะได้ทักทายกันนะคะ
แค่ได้กลิ่นมึงยังขมคอเลย กูกลืนเลยเนี่ย
ฉันชื่อว่าอัญชลีจ้ะเป็นนางข้าหลวงขององค์ราชบุตรอัญเชิญจ้ะ
คุณอัญชลี
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ข้าหลวงอัญชลี ข้าหลวงอัญชลีอย่างนั้นเหรอ ออกไปนี่นะ
นี่ทำบ้าอะไรนะ
คุณเชียง กับข้าวที่มากินเข้าไปอ่ะสำรอกออกมาเลยนี่
กูไม่ใช่แม่กูนะ ให้สำลอกมึงบ้าไงเนี่ย
นี่เดี๋ยวเรานางข้าหลวงอัญชลี ตามหาตัวอยู่นานแล้ว เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอน่ะเป็นสาเหตุ เป็นต้นเหตุที่ทำให้ราชบุตรอัญเชิญ ต้องมาด่าว่าตบตีฉันราชัน ที่สำคัญ ว่าฉันถึงพ่อถึงแม่ ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน และฉันก็ไม่ทำอะไรผิดด้วย ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะเธอเพราะเธอคนเดียว
นี่น่ะเหรอ ราชัน นี่น่ะเหรอ ที่เขาเรียกว่าลูกผู้ชาย ฉันจะบอกอะไรให้นะ เพียงครั้งแรก ที่ฉันได้พบหน้าเธอ ฉันก็คิดว่าเธอ เป็นช้างเผือกนาเนียม ที่เกิดขึ้นอยู่ในป่าใหญ่ แต่ที่จริงแล้ว เธอมันก็เป็นได้ แค่ควายบ้านนอก
ราชบุตรอัญเชิญเลย
ฉันก็คิดว่าเธอ เป็นเพชรนิลจินดา ที่มีค่ามีราคาแพง แต่ที่จริง เธอมันก็เป็นได้แค่ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนเขาเหยียบย่ำมันเท่านั้นแหละ
ราชบุตรอัญเชิญเลย
และเคยได้ยินไหม ห่านไกลน้ำน่ะ มันคิดว่ามีค่า มีราคา แต่ที่จริง มันทั้งหน้าทุเรศ หน้าขยะแขยงสิ้นดี
ราชบุตรราชันเลย
ราชันนะกู
เออ
ต้องแก้แค้น ความแค้นครั้งนี้น่ะ ฉันยอมไม่ได้
กูก็ยอมไม่ได้
อย่างน้อยต้องแก้แค้น
กูยอมไม่ได้
กูเชียร์แก้แค้นเลยแบ่งกันเอาไง
กูยอมไม่ได้อยู่แล้วเอาเครื่องปรุงมาซะขนาดนี้ สมหัวกันแกล้งฉัน
ไม่เกี่ยว
ได้เลย
ยังไม่ทำ
ฉันแบ่งเอง แกท่อนบนฉันท่อนล่างเอง
นี่ไอ้
กุนเชียงจะทำอะไร นี่
จะแก้แค้น
แก้แค้นเหรอมันจะมากเกินแล้วหลีกทางไป
ไม่มากไปหรอก
นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ให้สาสม
โดน
อย่ามายุ่งนะไอ้ทุเรศ
หลบเก่งซะด้วย
จะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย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 
ไอ้กุเชียง ไปดูเร็วเร็ว ก็ไม่บอก